สาวหวาน
วันหยุดทั้งทีก็ต้องมีกิจกรรมเจ๋งๆทำสิจะได้ไม่น่าเบื่อ
เบื่อยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
แต่เอ๊ะ กิจกรรมแบบไหนกันล่ะที่จะทำให้หนุ่มๆเขาถูกอกถูกใจไม่มีวันลืม
ตัวอยากทำอะไรอ่ะ
วันนี้ Heart Attack มี 3 กิจกรรมเด็ดมานำเสนอ
ไม่รู้ ดิตัวคิด
โอเค งั้นเราไปทำอะไรที่ไม่น่าเบื่อไม่ซ้ำซากกันดีกว่า
อืม โอ้มองไปทางไหนก็ดูน่าเบื่อ
มานี่เราถือ
อืม นี่
มาทำบุญกันเถอะไหว้พระเก้าวัดเพื่อความเป็นสิริมงคล
โอ้โห
สาวหวานอ่อนโยนเรียบร้อย ผู้ชายน่ะชอบนะผู้หญิงแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นกิจกรรมของเธอก็ต้องดูดีมีศีลธรรมด้วย
ดูผ่องแผ้ว
ถึงจะดี รับรองถูกใจชายแน่นอน
เชียงใหม่
โอ้สาธุ
วัดที่สามขอนแก่น
ไปอีก เออนี่กี่จังหวัดแล้วเนี่ยเต็งฮะ
มาวัดที่สี่มา
นั่งสมาธิแล้วกัน อืม
ฉะเชิงเทราครบแล้ว9 วัด 9 จังหวัด
ยุบหนอพองหนอ ผ่องแผ้วนพคุณจริงๆ
เห็นดวงแก้วใส
ใสๆลอยกลางอากาศ <laughs> ผุดผ่องบริสุทธิ์
บรรลุไหมล่ะ
อืม
สาวหวานเอาธรรมะเป็นที่ตั้ง พาทัวร์9วัดไหว้พระสงบจิตใจ แถมได้บุญอีกด้วย
สาวเปรี้ยว
แต่ง
อืม
เบื่อจังเลยอ่ะเดินช้อปปิ้งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเบื่อเบื่อ
อืม เบื่อเหมือนกันอยากทำอย่างอื่นแล้วเหมือนกันนะเนาะแต่ว่าอยากทำที่บ้านนะเต็ง ทำยังไงดีอ่ะ
อยากทำที่บ้านเหรอ
อืม
ได้เลย ได้สิฉันคิดออกแล้ว
ฮะ เฮ้ย
มา
เออ
ดื่มไหมล่ะดื่ม
สาวเปรี้ยวชอบสังคม
ไปเลยดีกว่า
ชอบปาร์ตี้เป็นชีวิตจิตใจ
<laughs> น่าสนใจ
และก็เชื่อว่าผู้ชายร้อยทั้งร้อยก็ต้องชอบแบบนี้เช่นกัน
อืม คือเพลง โอ้ยมีความสุขมากๆเลยเพลง
ปาร์ตี้ 3 วัน 3 คืนหมดแก้
โอ้ย หมดแก้วโอ้ย
ว สนุกไหมอ่ะ
แม่ อืม
มีความสุขไหมอ่ะเด
โอ้ยหมดิ
มไปเข้าไปสิ
กระดกไอ้หมด นี่ เต็ง กะจะกินสัก3 วัน 3 คืนเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ
ใช่เอาให้ครบนี่เพิ่งวันแรกเองจะรีบนอนไปไหนเนี่ยกินได้ไปกินกิน
เออ อะ
นี่แหละสวรรค์ของนักดื่ม จัดปาร์ตี้สุดมันกัน2 ต่อ 2 3 วัน 3 คืนรวดโรแมนติกจะตายชัก
สาวก๋ากั่นฮะเจ้าฮะ
วันหยุดแบบนี้ต้องทำให้ชีวิตมีสีสัน มีรสชาติถึงจะถูกกิจกรรมแบบนี้ไม่ใช่ผู้ชายเขาไม่ค่อยทำกันหรอก แต่ถ้าอยากให้เขาประทับใจต้องทำแบบนี้เลย
อืม
คิดไม่ออกใช่ไหม
อืม
มายังเขายังคิดไม่ออก เขาคิดออกแล้ว ตามก็มา ไป
ไปเต็ง
แตง1 2 3
ไปกัน ได้เวลา
ได้เวลาเสียวแล้ว
ปลายปีนเสียวอึบครับ
เสียวไหมอ่ะ
เสียว
เสียว
ทั้งเสียวทั้งฉันโอ้
ตัว อย่าเพิ่งจากเขาไปสิตัว
เต็ง โอ้ย นี่
ไหวไหม เท่านี้ยังไม่พอนะยังมีอีก
กิจกรรมสุดเสียว โอ้โห แหม่ adventure
ตัวดีๆดิ ระวังหิน
โอ้
ซ้ายขวานับขวา
แจวแจวอีก
ไปแล้ว
โอ้ ย โอ้ เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริง
กิจกรรมมันๆแบบนี้ผู้ชายชอบนักท้าทายได้ใจสุดๆรับรองว่าเขาจะจดจำเราไปตลอดชีวิต
สนุกมากเลย
สุดยอดเลย